สวัสดีครับ FC ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้ทางช่องของเรามีคลิปพิเศษมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ในวัยเด็กของบางคนอาจจะมีช่วงเวลาที่แตกต่างกันนะครับ ทุกคนต่างมีความฝัน อยากมีรถ มีบ้านเป็นของตัวเอง อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น และวันนี้ความฝันที่ไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไป ความฝันที่เป็นจริง จากสาวน้อยคนหนึ่งทำได้ แม้จะใช้ระยะเวลา ตามหาความฝันถึง 18 ปี วันนี้สาวน้อยคนนี้ทำให้เห็นว่า 18 ปีที่ผ่านมานั้น คือ 18 ปีแห่งความสุข ที่มีค่ามากที่สุด มีหลายคนไม่รู้จักคอยช่วยเหลือสนับสนุน ครูบาอาจารย์ ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทคือคนที่มองเราอยู่ ในวันที่เราประสบความสำเร็จ ทุกอย่างเริ่มต้นจากตัวเรา กล้าคิด กล้าทำ กล้าที่จะฝัน แรงผลักดันสำคัญคือคนในครอบครัว คุณยายจ่อย และบ้านหลังนี้ คือรางวัลที่มีค่ามากที่สุด ที่โอบกอดคนในครอบครัว กันร้อน กันหนาว เป็นที่หลับนอน และนี่คือรอยยิ้มแห่งความสุข ทุกครั้งเมื่อมองเห็นบ้านหลังนี้ 26 เมษายนนี้ขึ้นบ้านใหม่น้องแอ้มแล้วนะครับ บ้านหลังแรกของน้องแอ้มชลธิชา
หยดน้ำตา อดทนเอาเด้ออีหล่าเสียงยายแว่วมาทุกคราที่ท้อ
สวัสดีครับ